ตั๊ก เข้าวัดทำบุญ-ปฏิบัติธรรม เรียกว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งที่ยังสวยเป๊ะปังไม่เปลี่ยนเลยสำหรับสาวตั๊กบงกชที่หลังจากเธอแต่งงานกับเจ้าสัวบุญชัยเบญจรงคกุลนักธุรกิจด้านการสื่อสารประธานบริษัทดีแท็กนับวันชีวิตของสาวตั๊กก็ยังดีดีมากขึ้นทุกวันแถมสามียังคอยเอาอกเอาใจสาวตั๊กอยู่ตลอดอีกด้วยและในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาตั๊กยังได้เดินทางไปปฏิบัติธรรมทำบุญเลี้ยงพระกับทางครอบครัวพร้อมทั้งยังเผยว่า สิบสามถึงสิบหก อยู่วัดค่ะไม่พร้อมไปปาร์ตี้ไม่พร้อมเจอใครไม่พร้อมไปไหนเพราะอยากปฏิบัติธรรมถวายแม่เนื่องด้วยแม่เสีย สิบห้า เมษายนตรงวันเกิดจึงทำบุญเลี้ยงพระมาตลอดงดเลี้ยงเหล้าหรือปาร์ตี้ใดๆเลิกเหล้าไวน์ตลอดชีวิตแล้วนะรู้ยัง แฮชแท็ก จะเคร่งไปไหน แฮชแท็ก อยากไปอยู่ในที่ดี แฮชแท็ก เมืองมนุษย์ก็สบายดีอยู่แต่ละหลังโลกไปไม่รู้เอาอะไรไปบ้างพระเกจิหลายองค์ท่านเคยกล่าวไว้ว่าได้แต่บุญไปเลยคิดว่าปีนี้ สามสิบเจ็ด แล้วเร่งทำหน่อยกลัวตายก่อนหอบบุญไปน้อยศีลวิปัสสนากรรมฐานสมาธิสร้างบุญได้ไม่เสียเงินหากไม่เดือดร้อนทำทานไว้บ้างการทำบุญให้บรรพบุรุษเป็นการแสดงความกตัญญูและระลึกถึงท่านเสมอปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะซึ่งหลังจากที่เธอเข้าวัดปฏิบัติธรรมได้สี่วันล่าสุดสาวตั๊กก็ยังได้เผยอีกว่าลาศีลค่ะวันพระใหญ่พอดีได้ถวายอาหารกับหลวงปู่ก่อนกลับ แฮชแท็ก สายพลังจิตนั่งสมาธิที่วัดได้หนึ่งชั่วโมงกว่านั่งสามครั้งต่อวันก็สามชั่วโมงกว่านั่งได้นานกว่าอยู่บ้านนะเราเอาบุญมาฝากขอบคุณภาพจากน้าสาวและหลานสาวซึ่งหลังจากที่สาวตั๊กลาศีลก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกับเธอกันอย่างล้นหลามเรียกว่าเป็นคนดังที่ชื่นชอบการทำบุญและปฏิบัติธรรมมากๆเลยทีเดียวขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ